สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่นิวจะออกไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ นิวก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ แวะมาชมนะคะทะเลสาบ แห่งนี้นะคะที่ที่มีชื่อเสียงในเมือง Nokia นะคะ ที่มีชื่อว่าทะเลสาบ Vihnusjärvi นะคะ ก็เป็นทะเลสาบอีกแห่งหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะ ตามนิวมาเลยนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้นะคะก็จะล้อมรอบไปด้วยนะคะ ป่านะคะ ป่าสนนะคะ แล้วก็ป่าไม้เรียวนะคะ อย่างด้านข้างนี้ก็จะเป็นเป็นป่าไม้เรียวนะคะ ซึ่งเป็นทางเดินป่านะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูนะคะว่าบริเวณทะเลสาบนั้นจะมีความสวยงามแค่ไหนนะคะ เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะชายหาดนะคะ วันนี้นะคะมีอุณหภูมิอยู่ที่บวก สิบสาม องศานะคะ ก็จะอากาศเย็นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีลมด้วยนะคะ และนี่ก็คือบริเวณนะคะ ตู้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ สำหรับคนที่จะมาเล่นน้ำทะเลสาบนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ที่นี่นะคะ และบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมี kioski นะคะ คือเป็นที่ขายของนะคะคือร้านขายของชำนะคะ อาจจะขายไอศครีมหรือว่าขายลูกอมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ และด้านข้างนั้นก็จะเป็นบริเวณสำหรับออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ รวมทั้งจะมีที่ให้เช่านะคะสำหรับเล่นซุปนะคะ มีที่ให้เช่าสำหรับเล่นซุปนะคะ คือทะเลสาบแห่งนี้นะคะ เป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยจะแล้วลมลมก็จะแรงนะคะ ในบางครั้งลมก็จะแรงนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะของทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ ต้นสนต้นไม้เรียว แล้วก็ต้นไม้หลากหลายนะคะล้อมรอบทั้งทะเลสาบนะคะ แต่ทะเลสาบก็ยังต่อไปด้านหลังนะคะ ไม่ได้ว่าแค่นี้นะคะ ทะเลสาบแห่งนี้กว้างมากนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับผู้ที่มาเล่นน้ำทะเลสาบนะคะ สามารถที่จะ มาปิกนิกนะคะ ทานอาหารได้นะคะ ในบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีถังขยะอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ถัดไปนิดนึงก็ บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นป่าสนด้านหลังนะคะ แล้วก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่ามีการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ของทางการเมืองก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะสำหรับเด็กแล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ก็มีบริการนะคะสำหรับ เด็กน้อยนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ คือผู้ใหญ่นี่ก็สามารถนั่งได้นะคะ นิวก็จะลองไปนั่งเล่นดูนะคะ เพื่อจะได้คิดถึงอดีตเก่าๆนะคะ ในตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ <laughs> จะลองนั่งนะคะ ก็ได้ feel นะคะ ได้ feel นะคะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> แหมนิวก็นั่งซะเพลินนะคะนะ มองที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ คือโบสถ์นะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็นแลนด์มาร์คของเมือง Nokia นะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะขับรถมาจากทางมอเตอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นิวนั่งเพลินนะคะ สนุกนะคะเนี่ย ผู้สูงอายุนะคะ ได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะก็มีความสุขนะคะ <laughs> มันก็สนุกเดี๋ยวต้องที่เห็นไกลๆนู่นนะคะเดี๋ยวนิวจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะนี่คือโบสถ์นะคะเป็นโบสถ์ของเมือง Nokia นะคะ คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมือง Nokia ก็ได้นะคะเพราะว่า ถ้าคุณขับรถมาจากทางมอเตอร์เวย์นะคะแล้วคุณเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะเห็นนะคะคือโบสถ์คือคุณสามารถมองเห็นโบสถ์ตั้งแต่อยู่มอเตอร์เวย์แล้วนะคะ ขับเข้ามาก็จะเห็นโบสถ์นะคะแล้วก็ทางด้านขวามือก็จะเป็นทะเลสาบ Vihnusjärvi นะคะ ก็จะเป็น จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า Welcome to Nokia นะคะก็จะเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะดูบริเวณโดยรอบของทะเลสาบนะคะความสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นหาดทรายนะคะ หาดทรายสายลม บริเวณแห่งนี้นะคะก็จะแบ่งแยกนะคะเป็นส่วนที่เล่นน้ำสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก็จะไม่ลึกมากนะคะ นิวคิดว่าจากขอบชายหาดไปนี่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะ คือจะจะตื้นนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วจะมีขีดจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้ มันเป็นบริเวณที่ตื้นนะคะก็เลย ก็จะมีการห้ามนะคะคือว่า หรือคือว่าเด็กน้อยเนี่ยคือไม่สามารถที่จะคือห้ามห้ามกระโดดนะคะห้ามกระโดดน้ำบริเวณนี้นะคะเพราะมันตื้นมากนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะน้ำใสใช่ เนี่ยค่ะอะไรหุบแปร นั่นหมายความว่าห้ามกระโดดนะคะ เพราะมันตื้นมากนะคะ ที่เราเห็นอยู่คือถนนหลักนะคะขับจากมอเตอร์เวย์มาก็จะผ่านถนนเส้นนี้นะคะผ่านโบสถ์นะคะแล้วก็ผ่าน Vihnusjärvi นะคะตรงเข้าตัวเมือง Nokia นะคะ และนี่ก็คือภาพโดยรวมนะคะของทะเลสาบแห่งนี้นะคะแต่ก็ยังมีต่อนะคะไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเดินนะคะไปดูนะคะอีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะนี่ก็คือเรือนะคะเรือของทางตัวเมืองนะคะ ของอำเภอนะคะที่ใช้ ในบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ ตลอดระยะแนวชายหาดนี่ก็จะสะอาดสะอ้านนะคะก็ได้รับการ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ที่นี่นะคะนิวไม่ค่อยได้มาเล่นซุปนะเพราะว่า ทะเลสาบที่นี่มันกว้างมากแล้วก็ลมมันแรงนะคะก็จะไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นซุปนะคะ นอกจากวันไหนที่อากาศดีจริงๆนะคะถึงจะเหมาะกับการเล่นซุปนะคะ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะคะก็จะมีป่า ต้นไม้หลากหลายนะคะ ล้อมรอบนะคะเดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะเดินไปดูนะคะ ทางฝั่ง ทางฝั่งกลางแม่น้ำกับทางฝั่งกลางทะเลสาบนะคะ อากาศดีนะคะวันนี้อากาศดีมากๆแต่นิวก็ยังรู้สึกหนาวนะคะเพราะว่าลมมันแรง ลมแรงจริงๆวันนี้ นี่จะเป็นเส้นทางเดินป่านะคะซึ่งนิวก็เคยมาเดินป่าในบริเวณนี้นะคะป่าบริเวณนี้ก็มีบลูเบอร์รี่เยอะนะคะเป็นเส้นทางเดินป่าแต่เราไม่ไปนะคะ เดี๋ยวนิวจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูบริเวณกลางทะเลสาบนะคะ ดูความสวยงามของทะเลสาบนะคะ เลี้ยวมาทางนี้นิดนึงนะคะ ไป เราไปดูทะเลสาบกันค่ะ ไปชมความสวยงามกัน บริเวณแห่งนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่ลึกกลางทะเลสาบนะคะ ซึ่งบริเวณแห่งนี้ สามารถที่จะกระโดดเล่นน้ำได้นะคะ มองไปไกลๆก็จะเห็นโบสถ์นะคะ สวยนะคะ ตลอดแนวสวย โดยรอบของทะเลสาบนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะ โดยรอบนะคะ สวยงามนะคะ ยาวไปถึงก็จะเป็นมุมแคบด้านนู้นเลยนะคะ คือเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งเลยนะคะ คือนิว อยู่ในเขตเปียรกันมาเนี่ย นิวรักแล้วก็ชอบเมือง Nokia ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย คือมันเห็นได้ ได้ได้อย่างชัดเจนนะคะ คือมีบริการทุกอย่างแล้วก็ มีป่านะคะ ที่สมบูรณ์นะคะสำหรับประชาชนนะคะ สำหรับทุกคนนะคะ เป็นที่จำนะคะ ที่กระโดดน้ำนะคะ อันนี้จะมีความสูง สองเมตรนะคะ ด้านนี้จะมีความสูง หนึ่งเมตรนะคะ คือ เรื่องของความลึกเนี่ย ประกันได้เลยนะคะว่า ลึกเพียงพอนะคะ ที่สามารถที่จะกระโดดลงเล่นน้ำได้นะคะ น้ำใส นี่นะคะก็คือความสุขนะคะที่เมืองนี้นะคะ มอบให้แก่ประชาชนนะคะ ในช่วงของฤดูร้อนนะคะ คือฤดูร้อนเนี่ยผู้คนก็จะมา เล่นน้ำที่ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ มันก็จะเป็นอีกความสุขหนึ่งนะคะ ดอกบัวที่นี่นะคะ เล็กมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสวยใช่ สีเหลืองสดใสนะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็จะเดินยาวกลับไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทะเลสาบแห่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบแห่งแรกเลยนะคะ ที่ขับรถเข้ามาในตัวเมือง Nokia นะคะ ก็จะ ผ่านทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบแรกนะคะ แล้วก็จะเห็นหน้าคีร์โกนะคะ จะเห็น เห็นโบสถ์อยู่ตรงนั้นนะคะ จะเห็นโบสถ์นะคะ ตระหง่างามทุกครั้งที่ขับรถมาจากมอเตอร์เวย์นะคะ เข้ามา เมือง Nokia นะก็จะเห็นโบสถ์นี้เป็นอันดับเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ จะขับผ่านสะพานนะคะ ถนนนะคะ ผ่านทะเลสาบนะคะ ก็ถือว่าเป็นประตูทางเข้าเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่สวยงามค่ะเมืองนี้ นิวก็ชอบที่อยู่เมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนนะคะ อากาศดี
หลังจากที่เราชมความสวยงามของทะเลสาบแห่งนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิวนะคะ วันนี้นะคะนิวก็เข้าป่านะคะ ที่จะจะมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ วันนี้ก็ฝนตกก็ปรอยๆนะคะ แต่ก็ไม่แรงมากนะคะ แต่ก็ดีนะคะที่ฝนตกเพราะว่ายุงก็จะไม่มีนะคะ ยุงจะไม่เยอะ นิวก็มีเสื้อกันฝนนะคะแล้วกางเกงกันฝนมาด้วยนะคะ นิวก็จะเริ่มต้นเก็บนะคะ อันดับแรกนิวอาจจะเก็บด้วยมือนะคะวิธีการเก็บหรือว่า เอามือเก็บนะคะ เอามือเก็บ นิวมาเจอดงเลยนะคะเนี่ย เป็นบริเวณเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีแต่เม็ดเป้งๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ก็จะ ตลอดทั้งแนวเลยนะคะเนี่ย ตลอดทั้งแนวเลยนะคะเพื่อนๆดู ดูเม็ดก่อนแต่ละเม็ด อือหือค่ะ นิวแค่นิวเก็บแค่บริเวณนี้นะ เสร็จนั้นนิวก็จะ กลับแล้วล่ะ เพราะว่า ถ้าเก็บบริเวณนี้ได้พอสมควรแล้วก็พอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าเราเอาไปแค่พอทานนะคะ นิวนะอยากให้สวนที่บ้านนี้เป็นอย่างนี้จังเลย หลากหลาย ซุ้มนี้ซุ้มเดียวก็ ก็แจ่มแล้วอะ ดึงขึ้นมา ชักขึ้นมา บริเวณ บริเวณเล็กๆอย่างนี้ก็มีเยอะนะเพื่อนๆ วันนี้นิวก็เก็บได้ประมาณ เกือบสามลิตรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นิวก็อยู่ในป่าประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ สามชั่วโมงแล้วนี่ โย เพื่อนๆนี่ก็คือผลงานของนิวนะคะ นิวก็มาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะพอไว้ทานนะคะ ยังไงแล้วนิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับนิวนะคะ ยังไงแล้วก็ติดตามดูวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ